อ่ะสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้เรามาดูเจ้า Inverter Hybrid หม้อแปลงตัวนี้กันนะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำไมมันมาในลักษณะนี้เห็นไหม นะครับทำไมมาแบบนี้นะครับมาเป็นชิ้นส่วนนะครับ อันนี้คืออะไร นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าโอเคนะครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ลูกค้าอ่าเกริ่นเรื่องก่อนนะครับ ลูกค้าเคยส่งบอร์ดอ่าเฉพาะบอร์ด control แบบนี้นะครับมาซ่อมประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ ส่งมาเฉพาะบอร์ดนะตัวเครื่องไม่ได้ส่งมาโมดูล power ก็ไม่ได้ส่งมาส่งมาเฉพาะบอร์ดนะครับ ก็ผมซ่อมเสร็จนะครับ ส่งไปอ่ารู้สึกจะส่งมา สี่ ตัวซ่อมเสร็จซ่อมได้ สาม ตัวก็ส่งกลับไปให้ลูกค้านะครับ ก็ลูกค้าบอกว่าเอาไปประกอบแล้วมันใช้งานไม่ได้เปิดเครื่องแล้วติด error นะครับ ก็เลยส่งมารอบนี้นะครับ ก็ส่งกลับมา สอง บอร์ดนะครับ บอร์ดนี้ไม่รู้ว่าเป็น ตัวที่ซ่อมไปนะครับ หรือตัวที่ยังไม่ซ่อมเพราะว่าไม่มีรอยซ่อม เดี๋ยวต้องดู เช็คละเอียดอีกทีนึงนะครับ แต่ตรงนี้นะครับมีรอยที่ผมเคยซ่อมมาอันนี้จำได้นะครับ ที่เคยซ่อม ซึ่งเช็คแล้วนะครับเช็คแล้วบอร์ดตัวนี้ทำงานได้ปกติไม่ช็อตไม่เสียหาย run เครื่องได้นะครับ ก็โอเคบอร์ดตัวนี้ก็จบไปนะครับ บอร์ดตัวที่เคยซ่อมก็สรุปว่า run ได้ปกติ ซึ่งลูกค้าบอกว่ามัน run ไม่ได้ไม่สามารถทำงานได้ ก็น่าจะเป็นที่ปัญหาส่วนอื่นแล้วแหละนะครับ อ่าไหนๆแล้วนะครับ ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ก็จะขอพูดเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยสำหรับนะครับใครที่ส่งมาเฉพาะบอร์ดตัวบอร์ดแบบนี้นะครับ หรือส่งมาชิ้นส่วนชิ้นใดชิ้นหนึ่งของตัวเครื่องไม่ได้ส่งมาทั้งเครื่อง ผมจะแจ้งก่อนเสมอนะครับว่าผมจะซ่อมเสร็จนะครับ ผมประกันเฉพาะตัวบอร์ดนะครับ แล้วทีนี้ นะครับ ประกันใช้งานก็คือว่า ถ้าผมซ่อมเสร็จผมจะ test กับหม้อแปลงจริงนะครับ test กับหม้อแปลงจริงของทางร้าน ถ้ามันทำงานได้ ลูกค้านะครับส่งวิดีโอส่งอะไรให้ลูกค้าอ่าลูกค้าเห็นว่ามันทำงานได้ อันนั้นคือลูกค้าอ่าเหมือนเหมือนลักษณะว่าเซ็นรับงานเรียบร้อยแล้ว ตอบรับงานเรียบร้อยจ่ายเงินกันเรียบร้อย ผมก็จะส่งบอร์ดไปให้ ในกรณีที่เมื่อเอาไปต่อแล้ว มันทำให้อุปกรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งช็อตนะครับ ผมจะไม่รับประกันงานซ่อมเนื่องจากผมได้อ่าผมได้แจ้งก่อนแล้ว ถ้าส่งมาเฉพาะบอร์ดนะครับ ผมจะไม่รับประกันถ้าเอาไปต่อแล้วมันเกิดทำอะไรเสียหายช็อตเพิ่มเติมนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าไม่ได้ส่งมาทั้งเครื่องนะครับ ผมจะประกันแบบนี้อ่าผมจะไม่รับประกันในกรณีที่เอาไปต่อแล้วนะครับ มันช็อตอีกนะครับ เพราะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกลูกค้าไม่ได้ส่งมาทั้งเครื่องนะครับ เพราะผมแจ้งอยู่เสมอนะครับว่าเมื่อเครื่องช็อตมันจะไม่ได้เป็นแค่ ตัวตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ระบบไฮบริดหม้อแปลง มันจะมีโมดูล power ที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็หม้อแปลง แล้วก็โมดูลชุด control ที่อยู่ด้านบนแบบนี้ ในกรณีที่ส่งมาเฉพาะชิ้นนี้ ผมก็จะซ่อมเฉพาะชิ้นนี้ ส่วนชิ้นอื่นถ้าลูกค้าไม่ได้ส่งมาด้วย แล้วมันยังช็อตอีก เอากลับไปแล้วทำให้ตัวนี้ช็อตอีก เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่อยู่ในเงื่อนไขของการประกันแล้วนะครับ เพราะว่าผมซ่อมเสร็จ ผมจะ test กับหม้อแปลงจริงนะครับ ถ่ายคลิปส่งให้ลูกค้า เพื่อเป็นการยืนยันว่าอ่ะซ่อมเสร็จแล้วนะ บอร์ดทำงานได้ทุกฟังก์ชัน นั่นก็แสดงว่าผมซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เอากลับไปต่อแล้วช็อต นะครับ ถ้าเอากลับไปต่อแล้วช็อต นั่นหมายความว่ามันอาจจะมีปัญหาอยู่ที่ส่วนอื่นๆนะครับ อาจจะเป็น MOSFET ชุดใดชุดหนึ่งยังช็อตอยู่นะครับ ลูกค้าบางทีไม่ได้ส่งมาทั้งเครื่อง มันก็จะค่อนข้างที่จะมีปัญหานี้ แต่ผมจะแจ้งก่อนเสมอนะครับ ก็อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ ลูกค้านะครับเอากลับไปแล้วบอกมันใช้ไม่ได้ก็ส่งกลับมายกเครื่องเลย แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าไม่ได้ส่งหม้อแปลงมาด้วย ไอ้ที่เห็นห่อหมกอยู่ตรงเนี้ยมันคือโมดูล power แบบนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ ลูกค้าห่อมาแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ส่งหม้อแปลงมาด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิม ถ้าทีนี้ผมซ่อมเสร็จแล้ว ผมก็จะเอาหม้อแปลงที่ผมมีอยู่มาต่อ test ระบบให้ ถ้าหม้อแปลงผม test แล้วผ่านเครื่องใช้งานได้ อันนั้นก็ถือว่าผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในกรณีที่เอากลับไป ลูกค้าส่งคืนกลับไป แล้วลูกค้าต่อหม้อแปลงเองต่อสายผิดต่ออะไรก็แล้วแต่ หรือต่อ แม้กระทั่งต่อถูกแต่เครื่องช็อตอีก ผมก็จะไม่ประกันให้นะครับนะ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ส่งมาทั้งเครื่องนะครับ กรณีแบบนี้อาจจะเป็นที่ลูกค้าต่อสายผิดหรือต่อสายถูกอะไรก็แล้วแต่ มันจะไม่อยู่ในเงื่อนไขประกันนะครับ เพราะฉะนั้น ใครนะครับจะส่งเฉพาะชิ้นส่วนชิ้นใดชิ้นหนึ่งมาซ่อม ผมรับซ่อมให้แต่ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ผมสามารถประกันให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ผมซ่อมอย่างดีเอากลับไปต่อสายผิดแล้วบอกว่าบอร์ดผมใช้งานไม่ได้ อันนี้จะไม่มีเพราะเนื่องจากว่าผมจะแจ้งก่อนแล้วนะครับ ถ้าส่งมาเฉพาะชิ้นใดชิ้นหนึ่งไม่มีประกันนะครับ ผมไม่มีประกันแม้กระทั่งใดๆทั้งสิ้น ไม่มีกรณียกเว้นใดๆทั้งสิ้น เอากลับไปต่อช็อตเองนะครับ ซ่อมใหม่นะ ไม่มีประกันใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นนะครับก็เลือกเอาเองว่าจะส่งมาทั้งเครื่อง หรือว่าส่งมาเฉพาะชิ้นส่วนชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นการโหดร้ายกับลูกค้านะครับ ต้องเข้าใจ ในมุมของช่างด้วยนะครับ ช่างซ่อมให้อย่างดีนะครับ ช่างซ่อมให้อย่างดีแล้วต่อหม้อแปลง test ให้ส่งวิดีโอ test ก็ทุกอย่างปกติหมดนะครับ แต่พอเอากลับไปอาจจะไปทำนู่นทำนี่ต่อสายผิดบ้างหรือต่ออะไร สลับกันอย่างเงี้ยทำให้บอร์ดช็อตมาอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะประกันให้จริงๆนะครับ อันนี้ก็ต้องขอความเข้าใจกับลูกค้าหรือผู้ที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ด้วยนะครับผมอ่าก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับ และตัวนี้คืออะไรนะครับ ที่เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้น ตัวนี้นะครับลูกค้าต่ออะแดปเตอร์เพิ่มต่างหากนะครับ เพื่อจ่ายไฟให้ระบบพัดลมนะครับเนี่ยนะครับต่อไฟให้พัดลม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องเสริมพัดลมขึ้นมาใหม่ ซึ่งตัวเดิมมันก็มีอยู่แล้วนะรุ่นนี้นะครับ อันนั้นก็อ่ะไม่เป็นไรก็แล้วแต่ละกัน เราก็จะซ่อมเฉพาะในส่วนที่เราซ่อมนะครับ อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็เนี่ยนะครับรอบนี้ส่งกลับมานะครับ ไม่รู้ว่าทำไมมันอยู่ในสภาพนี้ เนี่ยนะครับ มาแบบนี้เลยด้านล่างนะครับ ไม่เข้าใจว่าปกติมันจะยึดติดกับฐานอยู่ มันลอยออกมาแบบนี้ได้ยังไงนะครับ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็บอร์ดชาร์จรู้สึกว่า C นี่จะปูดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งลูกค้าไม่ได้แจ้งซ่อมนะครับ ลูกค้าส่งมาแค่ประกอบเครื่องให้ แล้วก็ส่งบอร์ดที่เคยซ่อมกลับมานะครับ ให้ประกอบให้ว่ามันจะทำงานได้ไหมนะครับ แล้วก็ส่งให้เปลี่ยนจอนะครับ ลูกค้าทำจอเดิมแตกก็ให้เปลี่ยนจอเครื่องให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องปรึกษากับลูกค้าอีกทีนะครับ ว่าไอ้นี่นะจะซ่อมไหมหรือว่ามันเสียไหมทำงานได้ไหมนะครับ นี่นะครับ ตูดมันนูนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ อ่าก็นี่ค่อนข้างที่จะหลวมหลายจุดหลายอย่างนะครับ ก็สรุปนะครับ ก็ที่จริงอยากจะแนะนำเวลาส่งงานซ่อม อ่าถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงนะครับ ส่งมาทั้งเครื่องดีกว่านะครับ ส่งมาทั้งเครื่อง ผมซ่อมเสร็จ ผมจะได้ประกันงานซ่อมให้พร้อมเลยนะครับ ประกันผมมีนะ ประกันงานซ่อมผมมี แต่ต้องส่งมาทั้งเครื่อง ไม่ไม่ใช่ส่งมาชิ้นส่วนแบบนี้ ถ้าส่งมาเป็นชิ้นส่วนอย่างที่บอกมันจะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขประกันงานซ่อมนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นได้ชี้แจงอะไรในหลายๆส่วนหลายๆอย่างนะครับสำหรับลูกค้าที่จะส่งมาซ่อมกับเรานะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ